สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง วันนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับผม หากินทั้งน้ำอยู่แล้วครับ ดักเบ็ดปลาไหลคือเก่าครับผม แต่วันนี้เราใช้เป็นเหยื่อตับไก่นะครับพี่น้อง เราจะให้ดูสภาพไม้ครับผม นี่นะครับพี่น้อง เป็นสระ ปลาบุไอปลาปลาบอนครับ ไม่รู้จะมีปลาไหลไหมพี่น้องเลยลองมาใส่ดูครับ พอดีเขียดมดครับไม่ได้ไปหาจับหมดเขาเว้นกลางคืนครับ เราเลยมีตับไก่อยู่ในตู้เย็นเลยลอง เอามาใส่ครับนี่ครับขั้นแรกของเราอยู่ตรงนี้ เห็นเชือกซึ่งตึงอยู่พี่น้องลักผมปักไว้ตรงๆอยู่นะครับแต่ว่าทำไมมันเสียงเอียงครับ โอ้ รอยอะไรดึงก็ไม่รู้ครับ ต้องใส่ยิ้มรายการนอกตับไก่นี่ สู่เขียดลวกมาได้ดอกผม ไปเราไปดูขั้นต่อไปครับผม ขั้นที่สองครับพี่น้อง มีแต่รอยดึงเฉยๆครับ ไม่กลืนครับ ตับไก่จะได้เรื่องหรือเปล่าวันนี้ หรือมันไหนมีปลาไหลยังไงก็ไม่รู้ เราขยัดเก็บเบ็ดก่อนครับผม ดูครับคันนี้ครับพี่น้อง กูมาได้ตั้งหลายคันแล้วนะครับ มีแต่รอยดึงเฉยๆครับเดี๋ยวก็เหยื่อมด แต่ว่าคันนี้ครับโฟมหายครับผมไว้ตรงนี้แหละพี่น้อง อู้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเชือกตึงครับเดี๋ยวผมลองดึงดูก่อน โดนครับพี่น้องลากไปไว้ไต่รากบอนนี่ครับ เหยื่อตับไก่ครับผม เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับใส่สวยอยู่พี่น้อง โฟมขาดครับ ดีแต่มาพันหลากบอนพี่น้องเลย ไม่งั้นก็หาโฟมไม่เห็นนะครับ <coughs> แต้มแรกมาแล้วพี่น้อง นี่เบ็ดของเราก็เลยอยู่ที่คันหนึ่งเลยนะครับตรงฝั่งนู้นเลยครับ ว่ากูมาหลายคันแล้วไม่ได้ถ่ายชมครับเห็นมันไม่ค่อยมีอาการ ว่าจะไปมาแล้ววันนี้ เอ้า พอได้รุ่นอยู่พี่น้อง นี่ครับ แต้มแรกของเรา เหยื่อตับไก่ครับผมวันนี้ ก็พอมีแต้มมีตัวอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็ คงจะสู้เขียดลวกไม่ได้หรอกครับ ถ้าเขียดลวกคือจะได้เฮกูนี่ครับพี่น้อง เราอยากเก็บตัวนี้ครับเราไปดูขั้นต่อไปเราอยู่ขั้นหนึ่งหรือสองขั้นนี่แหละครับลองไปดูก่อน ครับพี่น้องขั้นสุดท้ายของเราครับ หนูคันสุดท้ายไม่ไม่เอาครับ เหยื่ออยู่คือเก่านี่ ก็มีผลงานแค่แต้มเดียวครับพี่น้องวันนี้ ไม่ค่อยอะไรครับเพราะว่าเหยื่อ เป็นที่เหยื่อแน่นอนครับ ปลาไหล ผมว่ามีตัวอยู่นะ เพราะว่าได้มาแต้มหนึ่งนี่ครับ ใส่สวยๆอยู่พี่น้องนี่ครับ เบ็ดโฟมของเรา เหยื่อตับไก่ครับนี่ครับ ลอย ตัวอะไรมาเล่นเหยื่อแต่ผมก็เกิดจะขอมิดนะครับแต่ว่าลอยมาเกาะเหยื่อกัน นี่มุด หมายของเราก็เป็นป่าบอนพี่น้อง แต่อยู่บนโคกครับอยู่ติดป่ามันเลยสระนี่ ก็ลองมาใส่ดูครับ เห็นมัน ที่คือกันอาจจะเหมือนจะมีปลาไหลอะไรพี่น้องผมก็เลยลองมาใส่ดูครับ แต่คิดว่าคงจะมีตัวอะไรพี่น้องแต่ว่าเหยื่อเรายังไม่เด็ดพอครับ ผมคิดว่านะ มันก็กินอยู่ครับแต่มันกิน ไม่เหมือนเขียดโลกครับเขียดโลกกินดีกว่าครับ เขียดโลกอะไรรุ่นกับทุกคันเลยเมื่อวานวันนี้ดักไว้เก้าคันครับ เพราะว่าอีกคันหนึ่งแต่ขอหักเมื่อวานยังไม่ได้ยังไม่ได้เปลี่ยนตะขอเลยครับ เลยเบ็ดเหลือเก้าคันดักไว้เก้าคันครับได้มาแต้มหนึ่งเลยพี่น้อง นะขออนุญาตสรุปผลงานเพียงเท่านี้เลยนะครับผม ก็ ไม่มันมากครับแต่ว่าก็พอมีแต้มมีตัวให้ชมครับพี่น้องวันนี้พอได้กับเขาเลยครับตัวนี้ ตัวหนึ่งกับครัวอิ่มอยู่ครับ ยังไงขอบคุณ ทุกกำลังแรงใจทุกการติดตามรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เช่นเคยครับผม เราไปพบกันคลิปหน้าครับผมสำหรับผมไฉไลสายลุยก็ ขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนครับผม เดี๋ยวต้องหาเขียดก่อนพี่น้อง ตับไก่ไม่ค่อย work นะครับผม เป็นการทดลองครับตอนนี้ไม่มีเหยื่อก็เลยลองเอาตับไก่มาดัก แต่ว่าพอได้กับข้าวครับพี่น้อง มาสำหรับผมไอ้คลิปนี้ก็ขอตัวลาแล้วครับพี่น้องพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ